สวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครูชื่อครูเบสเนาะ แนะนำตัวก่อนเผื่อบางคนยังไม่รู้จักครู ครูชื่อครูเบส วันนี้จะมาสอนในรายวิชานาฏศิลป์ เรื่องที่จะสอนในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเบื้องต้น หรือการเคลื่อนไหวพื้นฐานในนาฏศิลป์ของเรา ทีนี้การเคลื่อนไหวเบื้องต้นหรือพื้นฐานในนาฏศิลป์มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันจะประกอบไปด้วยหนึ่งการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ สอง การเคลื่อนไหว อยู่กับที่ สาม การเคลื่อนไหว แบบเคลื่อนที่มีสามอย่าง ขอถามหน่อยการเคลื่อนไหวแบบเบื้องต้นมีทั้งหมดกี่อย่างครับ อ้าวเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ตอบหน่อยเร็ว
สามครับ
มีสาม
สามครับ
มีอะไรบ้างหนึ่ง การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ สอง
การเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ สาม การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อน
ที่
มีสามอย่างนะครับ เรามาดูอย่างแรก นะครับอย่างแรกเลยก็คือการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ อ้าวหาวแล้วง่วงนอนหรือลูก เรามาดูการเคลื่อนไหวอย่างแรกเลยการเคลื่อนไหว
เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตาม
การเคลื่อนไหวอย่างอิสระคือ อะไรก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับโดยที่ไม่มีรูปแบบ
การเคลื่อนไหวร่างกาย
หรือกฎเกณฑ์ มาบังคับนะครับ
ตาม
เราสามารถที่จะคิดได้เองเลยจินตนาการเลยว่าอยากจะออกแบบอยากเคลื่อนไหวอย่างไร
ตามอารมณ์ความรู้สึก
นะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระนี้
ตามอารมณ์ และความรู้สึกอย่างอิสระ
ทำให้ตัวเรา
ไม่มีการ
ฝึก
กำหนดท่าทาง
ความคิด สร้างสรรค์และก็ช่วยผ่อนคลาย และก็ทำให้เกิดความสนุกสนานด้วยอันนี้
ได้
การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ นะครับ
การ
ต่อไปการเคลื่อนไหวมาดูตัวอย่างก่อนการเคลื่อนไหว ต่อไปการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่คืออะไรนะครับ ก็คือเรายืนอยู่กับที่ แต่ว่า เราขยับอวัยวะส่วนอื่น เช่น เราก้มหน้า เราเงยหน้านะครับ เรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ตบมือ หรือ โบกไม้โบกมือ หรือเราจะนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวแล้วขยับอวัยวะส่วนอื่น
ครับ
นั่นคือการเคลื่อนไหวแบบ
ง่าย
อยู่กับที่นะครับ ตัวอย่างดูภาพตัวอย่างเนาะ
ตอนไปถ่ายคลิปบอกกัน
อันนี้คือภาพตัวอย่างอย่างภาพแรกนะครับ ก็ คือนั่งเหยียดขาตรงไปกับพื้นนะครับ นั่งเหยียดขาตรงไปกับพื้น แล้วก็ก้มหัวเอามือแตะปลายเท้านะครับ เป็นท่า การยืดเส้นนะครับ ยืดกล้ามเนื้อนะ ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ภาพที่สองภาพนี้นะครับ ก็ยืนอยู่กับที่เหมือนกัน แต่เป็นยังไง โยกตัวไปทางซ้าย ยกมือขึ้นแล้วโยกตัวไปทางซ้าย แล้วก็โยกตัวไปทางขวา ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ภาพที่สาม นั่งบนเก้าอี้นะครับ แต่ขยับอวัยวะส่วนอื่น เช่น ขยับมือโดยการปรบมือ ขยับศีรษะ
อ๋อเก็บ แล้วต่อ
โดยการก้มหน้าหรือเงยหน้า นะครับ หรือขยับขานะครับ ยกขาขึ้นลงไปมา แต่ตัวยังคงอยู่กับที่ อันนี้เรียกว่าการเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ
เก็บไว้เดี๋ยวแตก เพราะบอล
ต่อไป
เป็นช่องตัดก่อน
การเคลื่อนไหวร่างกายแบบ เคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่คืออะไร การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่คือ
ไม่อยู่กับอะไร
ก็คือเรา เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง เช่นเราเคลื่อนที่จากจุดที่หนึ่ง ไปยังจุดที่สอง สาม หรือสี่ นี่เรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ โดยอาศัยลักษณะการก้าวเท้าออกไปในลักษณะที่แตกต่างกัน เช่นอะไรบ้าง เช่นการเดิน การวิ่ง การกระโดดไปข้างหน้า หรือกระโดดไปข้างหลังนะครับ เหล่านี้เรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ดูตัวอย่างครับ ภาพแรกก็เป็นการเดินเนาะ เป็นการเดินของผู้คนใน ทุกๆวันนะครับภาพที่สองก็เป็นการวิ่ง ออกกำลังกายภาพที่สามก็คือการกระโดดนะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่นนะครับเป็นเกมที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่แหละให้นักเรียนลองตอบคำถามดูมีทั้งหมด7ข้อด้วยกัน ลองเช็คความรู้ที่เพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้ดูซิว่านักเรียนจะสามารถตอบได้หรือไม่ มาลองดูกัน มาดู ชื่อเกมว่าการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ คำอธิบายคือจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องดูซิว่าจะเลือกถูกไหม ข้อแรกครับข้อที่หนึ่ง
ไหน จ้า
มีการเคลื่อนไหวแบบใด อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ครับ
เคลื่อนที่ค่ะเคลื่อนที่ค่ะ
นะ
เคลื่อนที่ค่ะ
อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ครับ
เคลื่อนที่ค่ะ
เคลื่อนที่ถูกหรือผิดดูครับ ถูกต้อง นะครับต่อไปข้อที่สอง
Let's go.
นั่งสวดมนต์เป็นการเคลื่อนไหวแบบใด อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ครับ
เคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ครับ
อยู่กับที่ค่ะ
ค่ะ กับที่อยู่กับที่
อยู่กับที่ถูกหรือผิดมาดูกัน ถูกต้อง ต่อไปต้นไม้มีการเคลื่อนไหวแบบใด อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่
อยู่กับที่
อยู่กับ
อยู่กับที่
ที่ค่ะ
บางคนยังงงอยู่เลยทำไมถึงอยู่กับที่คะนะครับต้นไม้อยู่กับที่แต่เวลาลมพัดไปมานะครับใบไม้หรือกิ่งไม้มันก็จะ
อยู่กับที่ค่ะ
เคลื่อนไหว
ลอยปลิวเคลื่อนไหวไปตามสายลมนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคะแนนโบนัสเก็บให้ได้200คะแนน200คะแนนอยู่ตรงไหนจำให้ดีนะครับ ช่วยกันบอกหน่อยเร็ว
ต้องอะไรยิน
อันไหน200คะแนนครับ
อันนี้
1 2 3 4
ความมุมความมุม
5
มุมค่ะ
สาม
สามค่ะ
อันไหนอันนี้เหรอ
ห้า
อันที่3เหรอ
ห้า
มาดู3ใช่หรือไม่โอ้ถูกต้องรับไปเลยครับ200คะแนน
เย้
บวกไป200คะแนนครับ ต่อไปกระต่ายมีการเคลื่อนไหวแบบใด
เคลื่อน
เคลื่อนที่หรืออยู่กับที่
ที่ค่ะ
เคลื่อนที่ถูกหรือผิด ถูกต้อง ต่อไปข้อที่6วิ่งเป็นการเคลื่อนไหวแบบใด
เคลื่อนไหว
ที่หรือเคลื่อนที่
เคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่
เคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อที่6ครับ เดินกะลาเป็นการเคลื่อนไหวแบบใด
เคลื่อนที่ครับ
เคลื่อนที่ดูถูกหรือผิดครับเคลื่อนที่ ถูกต้อง ต่อไปเป็นช่วงคะแนนโบนัสจะเอาได้หรือไม่200คะแนนหรือว่าไม่ได้อะไรเลย จำให้ดีนะว่า200คะแนนอยู่ตรงไหน
200อ่ะ
1 2
อันนี้
3 4 5นะ
อันที่หนึ่งค่ะ
1 2 3 4 5อันไหนครับ
ที่หนึ่งค่ะ
อันที่หนึ่งเนาะ
สี่ ห้าห้า
ฮะ
ที่หนึ่งค่ะ
โอ้มี
ตอบ
เสียงส่วนใหญ่บอก5มาดู5กันครับ มาดู5กัน อ้าว5ได้แค่10คะแนนเอง
ตอบเร็ว
ไม่ถึง200บวกไป50คะแนน
เนี่ย
ครูเขาไม่เฉลยเนาะ
ต่อไปข้อที่7ครับกระโดดตบเป็นการเคลื่อนไหวแบบใดเอ่ย
อยู่กับที่
อยู่กับที่เคลื่อนที่
กับที่ครับอยู่กับที่ค่ะ
อยู่กับที่ถูกหรือผิดครับ ถูกต้อง ได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย โอ้ 1,050 คะแนน เก่งมากเลย อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาสรุปเนื้อหาให้ฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาเนาะไม่ทัน แต่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้ดูอีกนะครับ ไม่ต้องตกใจไปเนาะอ่ะวันนี้เนื้อหา
มีการบ้านไหมคะ
เรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐานหรือเบื้องต้น จะแบ่งออกเป็นกี่อย่างครับ
สามอย่างสองอย่างสามอย่าง
สามอย่างนะลูกนะอย่าสามอย่างนะ
สองอย่างครับ
มีสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคือการเคลื่อนไหวอย่าง
อย่างอิสระ
ต้องอย่างที่สองคือการเคลื่อนไหวแบบ
แบบอยู่กับที่
อยู่กับที่ อย่างที่สามคือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่
เคลื่อนที่อยู่กับที่
การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระนะครับ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบมีภาพให้ดูประกอบตามไปด้วย เผื่อว่านะครับ ไม่ทันเนาะต่อไป การเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่มีรูปแบบหรือกฎเกณฑ์มาบังคับนะไม่มีรูปแบบหรือกฎเกณฑ์มาบังคับ เราสามารถเคลื่อนไหวได้ตามจินตนาการความคิดตัวเองเลยนะ
ครูครับมีการบ้านไหมครับ
แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์และก็ช่วยให้เราผ่อนคลายนะและก็เกิดความสนุกสนานนี่คือประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอิสระนะครับ ต่อไป การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆนะครับ โดยที่ทั้งตัวของเราไม่ได้เคลื่อนที่จากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองสามหรือสี่ยังคงอยู่จุดที่หนึ่งเดิม แต่ขยับอวัยวะส่วนอื่นเอานะครับ เช่นอะไร เช่นการเหวี่ยงแขนนะครับ การหมุนแขนนะก้มหน้า เงยหน้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับ หรืออะไรอ่ะ กระโดดตบอยู่กับที่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เหมือนกันนะครับนี่คือเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่อ่ะต่อไปการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่คืออะไร คือ การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยทั้งตัวเราเองทั้งหมดทั้งตัวเลยเนี่ยไปยังจุดที่2 3หรือ4จากจุดที่1นะจากจุดที่1ไปยังจุดที่2 3หรือจุดที่4นะครับโดยใช้วิธีการก้าวเท้าออกไป ก้าวเท้าออกไปในลักษณะที่แตกต่างกันเช่นอะไรบ้างเช่นการเดิน การวิ่ง การกระโดด กระโดดเฉยๆไม่ได้นะต้องกระโดดไปข้างหน้า และก็กระโดดไปข้างหลัง
กระโดด หลัง
ถึงจะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่อันนี้คือสรุปให้ฟังว่าการเคลื่อนไหวแต่ละแบบเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ทันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะมี
ดูผม
คลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลังนะครับไม่ต้องตกใจไป สำหรับวันนี้นะครับวิชานาฏศิลป์ มีข่าวดีมาบอก วิชานาฏศิลป์วันนี้ ไม่มีการบ้านครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามีการบ้านแน่นอนไม่ต้องดีใจไปชั่วโมงหน้ามีการบ้านแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ
ไม่เรียนอีกแล้ว
ครูก็ ต้องกล่าวคำว่า
ไม่มีการบ้านแล้วเย้
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ออกเลยนะคะ
ครับครับ